จะซื้อเรือดำน้ำนะ
จะซื้อเรือด้วย
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำเออเออ
ไอ้เหี้ยช่องดับแน่กูบอกเลย
ครับ
มีใครไปบ้างครับ
เด็กเก่าชมดีอ่ะที่มึงมีอยู่แถวบางแสนอ่ะ
แล้วไอ้โน่ก็หันกลับไปตอบอาจารย์คนนั้นว่า
ว่าอย่าง
ครับแมนแต่แค่นั้นแหละ
วันนี้เป็นวันสบายๆของพวกเรา วันอาทิตย์ยินดีต้อนรับมงคลดำนว
อ่าโอ้ ไม่ใช่ผมเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อ
นบนบ
นพทัศนนท์
นบทัดทัดทัด
ชื่อเฮียยากชิบหาย
ทำไมอะครับทำไมทำไมถึงเปลี่ยนชื่อ
เออ
ก็อยากเปลี่ยน
เออ ก็คือไม่ต้องเสือก เรื่องของเขาชิบหายขยันถาม
งั้นปิดเลยปิดรายการเลย
อ๋อเป็นอะไรกัน
ก็อยากเปลี่ยนแค่นั้นแหละ
ตอนนี้เราอยู่ใน YouTube ของผม LeesawStyle
ครับ ครับ
จากที่เมื่อกี้เราอยู่เราแนะนำร้านของโน่
ฮะ
ชื่อ craftsman ไป
ครับ
ตอนนี้เป็น part แบบพูดคุยสนุกๆของพวกเราเองคุยกันเอง
ครับผม
อ่า
เฮฮาไป ด้วยสถานการณ์ที่มันตึงเครียดมาตลอด
ตึงเครียด
ไม่ไม่ตลอดหลายเดือนแล้วเนี่ย
เราก็เลยเอ้ย
ตึงเครียดตึงเครียด
ตึงเครียดหน่อยก็เลยมานั่งคุยกันหน่อยเป็นเพื่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็หาโปรเจกต์ทำส้นตีนอะไรด้วยกันหน่อย
ฮะ
ส้นตีนเลยเหรอ่ะ
ครับผม
ไอ้เหี้ยหยวง
โปรเจกต์ดีๆดิ
ไอ้เหี้ยเตะบอลก็ลำบากวันนี้ก็เตะไม่ค่อยจะได้แต่ว่าฟุตบอลเรายังซ้อมอยู่
มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยัง
แต่ละคนก็มีภารกิจของแต่ละคนอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าเราก็หากิจกรรมทำเพิ่ม
ใช่
ครับ
เพราะพวกเราก็อันนี้ก็รุ่นผม 36 แล้ว โน่ก็จะ 30 แล้ว 28 29 แล้ว
ยี่แปดยี่สิบเก้าครับ
แต่โน่นี่มีธุรกิจอยู่สองสามอันแล้วไม่ต้องห่วงมีคริปโตอะไรด้วย ที่แบบที่ตอนนี้มันหุ้นลงตกตกไปหมดแล้วชวนกูเล่น
แดงเลย
ชวนกูเล่นทุกวันนี้กูยังถอนที่อะไรไม่ได้เลยไอ้สัตว์
ชวนคนอื่นเล่นโดน
เอา ติดดอยไปด้วยเหรอ
อะรออะไร
โอ้รออะไรอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ปะโถ
อันนี้ก็ดอย นี่ก็ดอยเหมือนกัน
โอ้โห
ดอยเยอะด้วยดิ
ดอยเยอะ
ดอยหมึงเลยไอ้สัตว์
แม่งหลอกหลอกขึ้นแค่เดือนเดียว
เออ
เดือนสองเดือน
หลังจากนั้นมา แม่งไม่ขึ้น
แล้วแม่งคือทิ่มเลย คือมันไม่ค่อยๆลงเนี่ยแม่งทิ่มลงเลย
ทิ่มเลยทิ่มหัวเลย แล้วก็ไม่เด้งขึ้นมาอีกเลยอ่ะ
รู้เปล่าว่าชื่อร้านไอ้ไอโน่เนี่ยมาจากไหน
มาจากอะไรครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ย
ครับ
ไอโน่เนี่ยนะ มันเป็นชาวอีสานเว้ย
ตั้งเรื่องได้ไงวะเนี่ย
มันไปยะโส ตอนนั้นมันไปยะโส
อ้าว
ยโสธรเออ
เออ
บ้านเกิด
ยโส
ไปทำบุญที่ยะโสบ้าน
เลยบ้านเกิดเลย
เออเออเออ
เกิดมัน
บ้านเกิดเลย
แล้วทีเนี้ย มันมีอาจารย์คนหนึ่งมาถามมัน เอ้ยโน่
ครับ
อ่า
หนูเนี่ย
เออ
เป็นนักฟุตบอลใช่ไหมเป็นนักกีฬาใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ครับ
แล้วไอ้โน่ก็หันกลับไปตอบอาจารย์คนนั้นว่า
ว่าอย่าง
ว่า
ครับแมน แล้วมันทำให้เกิดไอเดียขึ้นมาว่า
เฮ้ย ไม่รู้ได้ไงวะ
ได้
ไอ้โน่ก็เลยปิ๊งขึ้นมาเลยว่าอะไรรู้ป่ะ
เออ
ครับแมน
ไอ้เหี้ยครับแมนเนี่ย
ไอ้เหี้ยคิดได้ไงวะ
มันก็เลยมาเป็น
ชื่อร้าน
มันเพี้ยนมาเป็นเป็นคลาสแมน
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนให้มันเป็น
craftsman
เปลี่ยนเป็น
อินเตอร์หน่อย
เขาเรียกว่าแบบล้อคำล้อคำ
อินเตอร์หน่อย ใช่ใช่เป็นล้อ
อ๋
อ่า
คำ
เอาคำมาล้อเล่น
อนี่คือที่มา
ที่มาที่ไปของเอ่อร้านเนี้ยมันมาจากฮะ
พูดว่าอะไรนะฮะ ชื่ออะไรนะ
ครับแมน ไม่มันตอบอาจารย์มันไง
อ๋อ ต่อจานมัน
ตอบอาจารย์ที่ยโสใช่ป่ะ
ครับ
จะไปตอบจะจะไปตอบว่าใช่ฮะอย่างเงี้ย
เออ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออก็ไม่ได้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 
แล้วตอนนั้นมันอยู่ที่ไหน
ไม่ได้ อยู่ที่ยโส
อ่ามันอยู่ยโส
ครับผมตอนนี้อยู่เข้ามากรุงเทพ
ก็ต้องพูดอะไร
อ่ะอยู่กรุงเทพก็ครับแมน
นี่
โอ้ยว่า
นี่คือที่มาที่ไปของ
เออมึงจำไว้นะ แล้วมึงก็ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังใครถามว่าร้านเป็นไง ไปบอกหุ้นส่วนมึงด้วยว่า
ครับแมน
เออ
คือต้องเล่าแบบนี้เอาฮาเอาฮา
อ่า
อาจารย์ถามมึงใช่ไหมล่ะวันนั้น
อ่า
เออ
น่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ว่าเอ้ยโน่หนูเป็นนักฟุตบอลนักกีฬาใช่ไหม
อ่า
ครับ
แล้วมึง
โน
แมน
ก็หันกลับไปหาอาจารย์ว่า
ตอบว่า
ครับแมน
อ่า
ไอ้เหี้ยเลย
ครับแมน
เลยได้ชื่อร้านนี้ว่าคราฟแมน
นี่มันก็เลยเป็นชื่อนี้ขึ้นมา
ไอ้เหี้ยเจ้าของร้านยังไม่รู้เลยไอ้เหี้ยไอ้นี่
อ๋อ
ไม่น่า
เล่าเป็นเรื่องเป็นราว
ไอ้
เชื่อ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่น่า
อันนี้แม่งมาครั้งแรกเลยเนี่ย
ไม่
เอ้ยสุด
คือรู้
น่าเชื่อ ไม่
ยอดว่ะ
เรื่องเลย
น่าเชื่อ
นี่คือครั้งแรกป่ะนี่
นี่คือครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกติ
ครับ
ครั้งแรกแล้วรู้คือรู้จักที่มาของร้านด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่
บ้าจริงเชียว
อ๋อ
มึงยังไม่รู้เหรอเนี่ย
เออยังไม่รู้
รู้ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย้เออดีว่ะดีว่ะดีว่ะ
เฮ้ยเอ ยโอเคโอเค โอเคขอบคุณมาก
นี่นี่คือที่มาที่ไปครับ
ขอบคุณมากคือที่ทำให้พวกเราได้รู้ที่มาที่ไปของร้านด้วย
ใช่ขอบพระควยมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
อ๋อขอโทษครับ
ขอบคุณ
มงคลตอนนี้คุณอยู่ทีมไหน
อ่าคนพูดถึง
เอ่อผมอยู่พัทยาดอลฟินครับ
นี
ด่อลฟินคืออะไร dolphin
ดอลฟินคือโลมาไง
ดอลฟินก็แปลว่าปลาโลมาไง
โลมาไงสุดเฮ้ยมึงนี่ต้องให้ด่าเป็นภาษาอะไรเนี่ย
ดีนะเป็น dolphin ถ้าดอ
เออ
ดอลฟินเนี่ยชิบหาย
มึงแน่เลยนะเป็นดอล
ไอ้เหี้ย ตะดอลฟินกันชิบหายกันเลยทีนี้
เออ ได้ข่าวว่าทีมเนี้ย เด็กเก่าชลบุรีไปอยู่เยอะ
เออเออ
ครับ
มีใครไปบ้างครับ
เด็กเก่าชมดีอ่ะที่มึงมีอยู่แถวบางแสนอ่ะ
ไอสัตว์คนละเด็ก
ไม่ใช่นักบอลเหรออ๋อ
อ๋อไม่ใช่อ๋อนักบอลนี่พูดถึงนักบอลเนี่ยอ๋ออ๋อนักบอลนักบอล
อ๋อนักบอลเหรอ โอเคโอเค
เด็กเก่าชลบุรีก็มี
ใครบ้าง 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 ที่แบบ ระดับแนวหน้าของ
ก็เริ่มเริ่มที่เริ่มที่โค้ชเลยครับ
เมืองไทยเลย
ครับ
ใครใครใคร
ก็เป็น สราวุธจันทพันธ์
อี
ก็เป็นกองกลางเชิงสูงของ
อ่า
ตำนานตำนาน
ชลบุรีตั้งแต่เด็กตำตำโดนครับตำโดน
คือ
ตำนานตำนาน
คือเชิงสูงนี่ก็คือแบบว่าเขาไปเล่นที่สูงสูงมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออบอลเขาแบบมีคลาส
คลาส
คลาสสูง
มีอะไร
บอลอ๋อ
คลาสสูงอย่า
killer pass อะไรอย่าง
อ๋อ
อย่า
เงี้ยเออนำทีมโดยโค้ชแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เออเป็นโค้ชแล้ว
ต่อมาก็จะมีคนละทิศคนละทาง
ชลทิศ
ชนละทิศ
อ๋อ
เฮีย
ไอ้ยังคนหรืออะไรคนละทิศคนละทาง
โว้ย
คนละทิศคนละทางก็เป็นเอ่อลูกหมอ
บ้า
ลูกหม้อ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 
ลูกหม้อลูกหม้อลูกหม้ออยู่
ลูกหมอของชลบุรี
ลูกหม้อ
มานานอ่า
อยู่แล้วอันนั้น
อ่าอ่าเขาเขาเก่งมากนะสมัยสมัยนั้น ผมชอบด้วยไลฟ์สไตล์เขาเล่นบอลอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยไลฟ์สไตล์พ่อมึงดิ
ไลฟ์สไตล์ก็คือในสนามก็
สไตล์ สไตล์เฉย
เออสไตล์
สไตล์ก็คือไลฟ์สไตล์ในการสนามเหมือนกันเออ
โอเคขอโทษขอโทษเออกูผิดแล้วไอ้เหี้ยแล้ว
อ่าอ่าแล้วแต่มึงละ
อย่าเถียงอย่าเถียง
แต่มึงเออเออเออ
โอเคเขาเล่นหนักมาก ผมชอบเขาเตะแบบบ้าๆผมชอบมาก
อ่า
เมื่อ
เล่นหนักเลยเฮีย
เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่มีความเร็วสูง
เออ
เออ
เขาเขาเป็นศูนย์หน้า
หลังๆถามกูว่า ไอ้เหี้ยซอมึงไม่เบื่อฟุตบอลบ้างเหรอ มึงยังไม่เลิกเหรอบอก
เออเออ
กูเริ่มเบื่อแล้ว
ไอ้สัตว์ถ้ากูมึงเบื่อมึงเลิกไปก่อนแล้วกูยังไม่เลิกกูยังไม่เบื่อไง
เออเออเออ คืออายุเท่ากันกับพวกคุณไหมครับ
ใช่ใช่รุ่นเดียวกันเอ้ยรุ่นน้องเราปีนึงป่ะไม่รู้
ไม่ไม่เขาหยุดรู้เท่ากันแต่เขาน่าจะแกล้งจุดแจ้ง
เจ๊แจ้ง
แจ้งเกิดช้า
อ๋อ
มงคลโอ้โหกินน้ำอือหือ นี่ถ้ามีสปอนเซอร์สปอนเซอร์ต้องเข้านะ
แจ้ง ก็ดูดิก็คือแบบกระดก
อ๋อ
เออ
สองทีหมดอ่ะ
แต่อันนี้ยังไม่เข้านะ ไม่ต้องให้เห็นนะ ไม่เอาไม่เอาเออ
ยังไม่เข้านะถ้าเข้าก็รีบมา
อ่ะอ่ะ
ถ้าเข้า
เลย
ถึงใส่แล้วถึงใส่แล้วอ่าก็มี
มาเลย
ถึงชลทิศจันทคาม
อ่าคนละทิศคนละทาง
อ่า
เออ
ก็มีนพทัศนนท์
นี่มันมึงคือใครเนี่ย
นี่ผม
อันนี้คือใครนก
ผมเปลี่ยน
เออ
อืม
ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อเอาชื่อมึงก่อน
อ่าทำไมทำไม
อยากเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนธรรมแสงอะไร
รู้แล้วว่าอยากเปลี่ยน แต่มันต้องมีเหตุผลสิคนเราอะ
อ๋อผมผมเปลี่ยนเพราะว่า
อ่ะ
คือไปเห็นเขาเปลี่ยนมาเผื่อแบบมันปังบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอยากอยาก
อ๋อ
ก็คือเห็นเขาเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนก็ตามเขา
เออก็อยากเปลี่ยนตามบ้าง
คือยังอยากฟังอยู่
เออ ก็อยาก
เอาจริงๆนพทัศนนท์เนี่ยชื่อเล่นชื่อเดิมเขาคือชื่อมงคล
มงคลนามนวด
นามว่า
แต่มันบอกว่าชื่อไม่มงคล
ไม่ชื่อมันมงคลอยู่
กูก็งงว่ามึงทำไมถึง
ไม่แต่คุณชื่อนี้ทำให้คุณดังเลยนะ
แต่ว่า
เออ
เข้าใจครับ
คุณต้องเข้าใจนะ
เหมือนชื่อกูเนี่ยทีละทวยหัวเคบเนี่ย
เข้าใจ
ที่ รวย
ไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ
ธีรเทพเนี่ย
เออ
มันดีอยู่แล้ว
เออ
มันมีคนเคยบอกเหมือนกันว่า
ต้องไปเปลี่ยน
ว่าชื่อผมอาจจะแบบเอ้ยมันอาจต้องเปลี่ยนถ้าอยากกลับทีมชาติมันต้องเปลี่ยนอย่างงี้ผมว่าเฮ้ยผมเปลี่ยนไม่ได้
เออ อ๋อ
ชื่อนี้คือ
ธีรเทพคือธีรเทพนะ
เออ มันก็คือมันมัน
ใช่ใช่
เออ
พ่อแม่ผมเป็นคนตั้งอ่ะ มันจะไม่มงคลได้ยังไง
ใช่ใช่
เออ
ใช่ อันนี้มันเป็นความความเชื่อ
ความเชื่อ
คนเชื่อ
ความเชื่อ
ความเชื่อ
ผมเชื่อ
ส่วนบุคคลคือ
โอเค
ก็แล้วแต่ใครจะจะจะเชื่อแต่ว่า
เข้าใจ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 
ครับ
เอ่อด้วยความที่แบบมันผ่านเออมาผ่านมาครึ่งหนึ่งของชีวิต
ลองดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วอะไรเงี้ยอ่ะก็ลองดูว่ามันจะเป็น
มันจะเป็นยังไง
ดนตรี
มันจะ
อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นเลยครึ่งหนึ่งของชีพโดน
เป็นยังไง
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่ะเสร็จปุ๊บแล้วก็คุณก็เลยอยากเปลี่ยนแบบ
อ๋อ เอาไอ้เหี้ยมึงพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
รูปเรื่องของชีวิตคุณก่อน
เอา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 
เออ
เรื่องชื่อคุณนี่แหละ
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมรู้สึกว่าดีขึ้นยัง
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
อ๋อไอ้กิจการการงาน
ไม่ไอ้ร่างกายมึงอะนิสัยมึงอะ
ไม่ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยรับผิดด้วยรับร่างกายเฉย
ร่างกายเฉย
นิสัยยังไม่จบแล้วเหรอ
ใคร มี
จบแล้ว
จบก่อนจบก่อนมีใครอีก
แล้วมึงจะจบเมื่อไหร่ครับ
เอ่อ
ชีวิตมึงอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ก็
แล้วมีใครเพิ่มเติมอีกเข้ามาอีก
สุสุภเสกไข่คน
ไข่แก้ว
แก้ว
ไอ้นี่ยังอยู่
เขาเปลี่ยนชื่อมั้งเขาเปลี่ยนชื่อเหมือนกันนี่
พอคินแล้วกลับมา
พาคิน
พอกินอะไรนะ
เขาเปลี่ยนไปเป็นพาคินรอบนึง
พอคิน
พอกินไก่เต่าเหรอ
แก้วเหมือนกัน
ไอ้นั่นปลากิม
ไอ้เหี้ยมึงขึ้นหน้ารูปหน้ามาได้นะหน้ามันขึ้นจากหนัง
เออเดี๋ยวขึ้นด้วย
ไอ้ตาไอ้ตาเออเขาเปลี่ยน
ตาสุภเสก
เออเออ
ชื่อเหมือนกัน
สุภเสกสุภเสก
เอ้ยเขา
สุภเสก
กลับมาเป็นสุภเสกแล้ว
คุยกับผมบ่อยเขาทักผมหาหาผมบ่อย
เออเออเขาไปคุยบ่อย
นี่ตอนแรกมันเลิกไปแล้วป่ะหรือว่ามันอยู่ไหนก่อน
อ๋อคือ
ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกเขาหาทีมอยู่เขาไปอยู่ที่ลาดประชากับ
นะ อ๋อราประชา
อ๋อของบางกอกก
บางกอกก
กับ
ลาส
ลาสอยู่
กับกับเอเบนซ์เอเบนซ์เอเบนซ์
กับบีจี
ใช่แล้วเขาก็
ธีรพงษ์อะไรอย่างเงี้ย
มานี่แหละมาที่
ครับ
พัทยาดอลฟิน
ดอลฟิน
ครับผม
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเก่าชลบุรีหมดแหละนะ
แล้ว อ่าอ่า
ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วก็มีนี่ตอนนี้ล่าสุด ลูกน้องผม ลูกน้องคุณด้วย
ใครใครใคร
เพียวเพียวอ่ะ
อ๋อธีรพงษ์
เพียว พีรพงษ์พวกนักคุณมี
พีรพงษ์ดีหืมหืมอ่ะ
ดีคำแหงธีรพงษ์ดีคำแหงดีดีคำแหง
ใช่ใช่เขายืม
ผมเคยร่วมงานกับเขาอยู่ที่
ยืมตัวจากชลบุรี
เชียงใหม่
เชียงใหม่เชียงใหม่เออ
ใช่ใช่ร่วมงานกันอยู่
เอ้ยมีอะไรพูดถึงพีรพงษ์อ่ะพีรพงษ์อ่ะ
หนึ่งฤดูกาล ก็ เอออ่า
พูดภาษาอีสานไหม
เวลาเขาเสียบอลเขาร้องไงนะ
ไม่ผม อ่า
อ้าย
อายอายซะ
แล้วเวลาเขาโดนเตะเขาจะร้องไง เออเออ
เออเออไอ้ยคนบ้านใหญ่ดิ
แล้วแบบถ้าถ้าเขาโลกๆอ่ะเอออ๋ออ๋อ
เออเออ
อ๋ออ๋อมึงจะซีดไอ้เหี้ยอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยผมไปอยู่ชลบุรีนี่เขานี่ลูกน้องผมเลยนะเขาพาผม
ไอ้ซีพี่ซีพี่ซอเลย
คุณอยู่ตั้งแต่ตำรวจด้วยกัน
ไปเที่ยวกินกาแฟตลอด
คุณอยู่ตั้งแต่สโมสรตำรวจด้วยกัน
เออแต่ตำรวจด้วย
เออเขาซีพี่ซอลูกน้องพี่ซอดูแล
นิสัยดีนิสัยดีเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้หลับได้นอน
ทำไมอ่ะ
พูดไม่พัก
พี่ทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวเขาจะ
ขยันพูดแล้วกัน
เออ
พูดตกตกราวหน่อยๆนะเป็นเป็น
เออ
เออใช่ใช่
เสน่ห์ของเขา
มันด่ามึงยับเลยอ่ะมันบอกมึงอ่ะ
เขามีลูกกี่คนแล้วตอนนี้
หนึ่งคนหนึ่งคนใช่
หนึ่งคนอยู่ใช่ไหม
เฮียสี่
ใช่ อันนี้ก็เสียร้อยเอ็ดเหมือนกันนะ
เสียเสียเสีย
โอ้ยเขาซื้อเงินสดทุกอย่างใช่ใช่
เปลี่ยนรถไม่พักเหมือนกัน มีตังค์เมื่อไหร่ซื้อรถซื้อรถ
ซื้อรถเขาเน้นซื้อเงินสดด้วย
เสียเสียเสีย
ซื้อเงินสดนี่อ่ะ
รถแบบรถมือสองอะไรเงี้ย ซื้อเงินสด
อืมจ่ายสดก็เชื่อเบิร์ดทวง
สมัยนั้นเขาเพิ่งทำบ้านด้วย สมัยอยู่ด้วยกัน
แล้วล่าสุดนี่จะซื้อเรือน้ำนะ
จะซื้อเรือด้วย
เรือดำน้ำไอ้เหี้ยช่องดับแน่กูบอกเลย
เรือดำน้ำไม่ใช่หมายถึง ไอ้นั่น ไอ้เพียว
อ๋อเพียวเหรอ
เออ ให้ซื้อให้ลูกไปดูปลาเออ
อ๋อซื้อให้ลูกแบบไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มึงพูดบ้าเหรอเนี่ย
ช่องดำไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เอา
อ่า
พอหอมปากหอมคอดีกว่า
ไม่อัปเดตทีมผมแล้วอัปเดตทีมคุณหน่อยรีซอร์
เออทีมผมโอเคลงตัวแล้ว
อ่ารีซอร์
ตอนนี้มีผมคุมกุมบังเหียนอยู่ มีพี่อ้นลังสารคอยดูแลสบาย
อ่า ครับ
สบาย
เฮฮาสุขสนานอยู่ในกรุงเทพ
ใช่
ครับผม
ครับผม
โอเคมาก
เข้าทางเข้าทางไหม
เข้าทางเลย อยู่หลังบ้านกูนิดเดียวเอง
แต่มาซ้อมบอลกี่โมงรู้ป่ะ
มาเฉียดฉิวตลอด
นัดนัดกี่โมง
โอ้โห นัดสี่โมง
มากี่โมง
สามโมงห้าสิบห้า
ไอ้ยะ
ลากคำลากรองเท้ามาแล้วเฮียรีบด้วยโลก
แค่
โลกไปไหน
วันก่อนเอ่อไปทำงานมาบอลซ้อมสี่โมง
เออ เออ
เข้ามาในซอยสามโมงห้าสิบ
เออ
แล้วซอยมันมีโรงงานอยู่
เฮีย เออใช่
เออ
ไอ้เหี้ยรถเข้าออก
เย็ดแม่รถรถเข้าโรงงาน
รออะไรกู
ไม่ทัน
ถอยไปจอดปากซอยแล้ววิ่ง
รอ
แล้วขากลับขากลับรู้ไหมโน่รอด้วยนะทำไมอ่ะ จอดรถไปหน้าปากซอยเอ้าจอดไว้ทำไมสนามแม่งก็มีให้จอดไม่เขามาไม่ทันสม
อ๋อ
ลูก
น้ำหน้าหน้าโดน
ลูกน้อง
ถ้าถ้ามาช้านี่คือต้องเสียสามพันเลยนะ
เออต้องเลี้ยงกาแฟ
อ๋อ
ต้องเลี้ยงกาแฟทั้งทีมประมาณสามพันเลยนะ
ทั้งทีม ซึ่งไม่ใช่ว่าผมไม่เคย ผมเคยมาแล้วแล้วดูการที่แล้ว
โดนมาแล้วผมกับเขาโดนกันมาแล้ว
สามรอบ
โดนมาบ่อย เขาเป็นสไตล์
สามรอบ
เป็นสไตล์ของพี่ซอยอยู่แล้ว
ผมแบบเป็นสายเปย์อยู่แล้ว
วันนั้นเราโดนที่ไหนที่บุรีรัมย์ปะหรือที่ราชบุรีปะ
ราชบุรีทำอะไรอ่ะ
ที่เราไปนอนแล้วเราลงมาข้างล่างสายอะมีรอบหนึ่งมีรอบหนึ่งที่เราโดนอะ
เออ ไปเตะไอ้นี่หรือเปล่า
อ๋อมีแข่งนี่หว่าที่สนาม
วันแข่งที่เราไปกินข้าวแล้วก็มาแล้วแบบ
เออนัดเวลาดูเวลาผิด
แล้ว เออเออจำเวลาผิด
ไอ้เชี่ยแล้วแม่งเร่งคือแบบนาทีเดียวแล้วเพื่อนล็อกห้องอ่ะเข้าใจปะ
เออ
โดนล็อกห้องเลย
ไอ้เชี่ยเย็ดแม่นั่งกินกาแฟกันโอ้โหลืมดูเวลาคุยกันเพลินไง
เรียบร้อย
มัวโม้กันอย่างเงี้ยแหละ
เออ
นั่งคุยลืมดู อ้าวคนทัดตีโมนี่ว่าโห นึกว่ามาเร็ว
เรียบร้อย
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 โอเคครับ ขอปากหอมคอดีกว่าวันนี้อันนี้ถือว่าได้เทปหนึ่ง
ครับ ขอขอบคุณ ครับผม
เฮฮาเฮฮาแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีว่าแต่ละคนเป็นไงกันบ้าง มีกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
ในนี้อีกทีนึงนะฮะ LeesawStyle ครับผมก็ฝากกดไลค์กด
ก่อน
Subscribe ด้วย ช่องลีซอสไตล์กดกระดิ่ง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe
กดแชร์
เอาภาษาคุณ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
นี่ภาษาอะไรวะเนี่ย
อย่าลืมติดตามที่เพจสั่นกระดิ่ง ไปกดไลค์ที่เพจ
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วพอแล้วไอ้สัตว์เยอะ
เอาเยอะไปเยอะไปเยอะไป
ด้วยนะครับ
ไม่มีเพจเอาแค่ YouTube ก็พอ
เอาเหรอ
โอ้ยบอกยังไม่ค่อยถูกบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับ
รู้เปล่ารู้เปล่า สวัสดีครับ